สวัสดีครับทุกคน และนี่คือปลาน้ำผึ้งหนึ่งร้อยตัว ที่รอคอยจะตอดเท้าพวกเรา ให้จักกะจี้สุดๆไปเลยครับ ถ้าเราเอาเท้าจุ่มลงไปเนี่ย น้องบิง น้องไบร์ทน้องข้าวปั้น จะอดทนไหวไหมเนี่ย เรามีเกมด้วยนะ เรามี challenge เราต้องห้ามยิ้ม ห้ามหัวเราะ ถ้าใครยิ้มเห็นฟันนะ เท่ากับแพ้ไปเลย ไปดูกันว่าใครจะอดทนได้นานที่สุดครับ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ทุกคนเราจะมาทำสปาเท้า ครั้งแรกในชีวิตข้าวปั้นข้าวปั้นเคยเอาเท้าจุ่มน้ำแล้วมีปลาลุมตอดไหม
ไม่มี
เคยจะจับปลาใช่ไหม
ได้
ปลาเราไปดูกันสปาเท้าอยู่ตรงนี้แหละ ปลาตัวจิ๋วเยอะมากเลยนะ นับร้อยตัวเลยนะ เอาแล้วถึงแล้วครับถึงแล้วข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้นจะกล้าเอาเท้าจุ่มหรือเปล่า อาจจะเป็นปลาปิรันย่านะ รู้จักปลาปิรันย่าไหมปลาปิรันย่า
ไม่ มันเป็นปลาดูด
มันอาจจะกัดจนเหลือแต่กระดูกนะ
ปลาปลาดูดปลาดูดปลาดูด
เอาแล้ว ปลาดูดเหรอมันคือปลาดูดจริงนะไปลองเลยครับเข้ามาเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วขั้นตอนแรกเราต้องล้างเท้าก่อนนะครับเอาแล้วค่อยๆจุ่มไปครับค่อยๆจุ่มนะ มาเลย โอ้โหเต็มขาเลยโอ้โหทำไมเยอะจัง อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้ โอ้โหดูขาไว้ดิ อุ้ยมันมันติดมาเลยอ่ะครับบ้าน
มันตกปลาเลยตกปลาใช้เท้าตกปลา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยครับบ้านติดติดขึ้นมาเลย เดี๋ยวทุกคนเอาขึ้นหมดเอาขึ้นหมด
เฮ้ย
เอาขึ้นหมดเอาขึ้นหมดเอาขึ้นหมดแล้วก็ขับปั้นลงคนเดียวขับปั้นลงคนเดียว ขับปั้นลง ไปแล้วไปลุมขับปั้นแล้วโอ้ ต่อไปจะบิง บิงบิงโดนคนเดียวแน่โอ้
ทำให้อารมณ์ดี
อ่ะไป
อาจจะทนไหวก็ได้
โอ้เยอะมาก
จะจีแล้ว ใครก็ได้ช่วยไหมหน่อย
ไป อ่ะลองสามคนเลยครับ โอเคครับปัน
ไม่เอาไม่เอา
โอเค
เฮ้ยฟ้าดู ฟ้าปลาขาวเนี่ยนี่ดูไว้ดูดูไว้ดูไว้ พ่อตรงเสียวที่สุดก็คือตรงช่องเท้ากับตรงเนี้ย
ได้
มันน่าจะเค็มอะร่างกายมันน่าจะเป็นไตแล้วตอนนี้
ข้าวปั้นครับเป็นไงบ้างครับ บอกความรู้สึกหน่อย
เอ้ย
จักรจีไหม
จะขับจี
จักรจีมากๆแล้วก็เพลิดเพลินด้วยนะบิงบิงรู้สึกยังไงบ้างครับ อันนี้ครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
ตายเลยตายแล้ว
ตอนเด็กอะบิงเคยมาแล้วนะเดี๋ยวพ่อขึ้นภาพไปดูเนี่ยตอนเด็กเป็นแบบนี้อุ้ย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 ติดเลยอุ้ย ใช่เหมือนไฟช็อตเลยจูดเฮ้ยทุกคนอุ้ยอุ้ยน้องไบร์ทเริ่มตื่นเต้นแล้วว่ะ จูดลงไปเลย อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยทุกคนพ่อแบงค์เห็นเลยอะขับมาตอดแบบ ใช่ <laughs> มันเหมือนจะจักรจีเลยนะน้องบิงลงไหมครับเอาไหม เอาไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บโอ้ยโอ้ย
บอกเลยมันจะกระจีมันจะ
ข้าวกินขี้ใครต้องเยอะแน่เลยอะ
ถ้าเท้าใครอ่ะที่มีขี้ไคลหรือว่าอะไรติดเท้าเยอะๆอ่ะเขาจะตอดออกให้เราหมดเลยนะโอ้ยโอ้ยดูแม่ดิโอ้ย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  โอ้ย น้องบิงอยากลองไบร์ทไบร์ทเป็นอะไรหรือเปล่าเงยหน้ามาหาเพื่อนๆหน่อย เป็นยังไงครับ
มันเป็นไง
เป็นยังไงเฮ้ยไบร์ทเบอร์ไปแล้ว อ๋อ อ๋อ
พ่อนะเดี๋ยวเขาไม่มาทำกัน
ทำไมของพ่อมันอย่างนี้
มันเยอะจริงๆ
โอ้ ของพ่อมันเหมือนมันแบบมันมีอะไรเยอะอ่ะไม่ใช่
นี่เป็นไงนี่
โอ้ไปดูของพ่อสิ ป้าแม่ดูของพ่อดิ เยอะไหม โอ้ โอ้ทุกคน ทำไมมันเยอะอย่างนั้นน่ะ
พ่อ
แสดงว่าของพ่อมีของกินเยอะดิโอ้ยโอ้ย
พ่อเหม็น
โอ้ยโอ้ย
ต้องลงไปมันจะผ่านตอนที่จักรจีมากๆ
อ๋อ
จะสบายเลย
อ๋อถ้าถ้าผ่านตอนที่จักรจีเราจะฟินเลยเพลินๆเลยใช่ไหมเป็นการสปาเท้าเลย
ใช่ ใช่มันเหมือนมีคนจอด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 
อุ้ยข้าวปั้นแตะพื้นเหรอ อุ้ยข้าวปั้นระวังเปียกตรงนี้นะ
ระวังร่วง
โอ้มันตอดน่องข้าวปั้นอ่ะ
ไม่มันได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้าวปั้นติดติดขึ้นมาเลย เมื่อกี้ปลาติดปลาติดเท้าเราขึ้นมาเลย ทุกคนเขาชื่อว่าปลาน้ำผึ้งไบร์ทลองค่อยๆยกมาสิมันจะติดขึ้นมาไหม
พี่แป๊บนึงเลยแหละ
เนี่ยปลาติดขึ้นมาเลยอ่ะ
พอลงพอลงไปใหม่มันก็จะเสียว
อ๋อ
ไว้ไว้อยากให้ทุกคนแบบไว้อยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้ลงไป
อยากให้ทุกคนแช่นานๆใช่ไหม
ใช่อยากให้แช่นานๆ
อ่ะทุกคนแช่นานๆครับ ผ่านบททดสอบพ่อแบงค์จะนับถึงหนึ่งถึงสามสิบเอาแล้วหนึ่งถึงสามสิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใครขึ้นอดรางวัล
หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
มันเหมือนโดนออกซิเจนอะ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
ขอหนึ่งร้อยเลยขอหนึ่งร้อยวิ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
มันฟินแล้วอ่ะฟินมากแล้วบอกแล้วมันฟิน
ยี่สิบเก้าสามสิบ
เขามันต้องอยู่เฉยมันติดแน่ๆเลย
โอ้โห
เขามันต้องอยู่เฉย
ติดขาข้าวปั้นขึ้นมาเลย ไหนข้าวปั้นลองยกใหม่สิ ติดไหม เออ ติดเลยอะเขาดูติดเลยอะบิงลองสิ บิงลองสิ ขึ้นติดมาไหม
อะไรครับกันนะ หนูหนูจะทำต่อ
อ๋อ หนูเริ่มเพลินแล้วเหรอ อ๋อ ทุกคน เราเพลินแล้ว โอ้โหข้าวปั้นแตะพื้นแล้วเหรอ เดี๋ยวดูขาข้าวปั้นหน่อย อุ้ยทุกคน ข้าวปั้นขาแตะพื้น ไหนลองใหม่สิ โอ้โห ขาข้าวปั้นอยู่ตรงนี้ แต่ดูขาบิงไบค์คือเกาะกันเต็มเลยอะ เยอะมาก เยอะมาก โอ้ ตอดตอดตรงเล็บเราด้วยอ่ะ
ต่อเล็บด้วย
ใช่
ต่อแหละ
ตอกตอดเล็บ ตอดซอกเล็บ โอ้โห ถ้าเกิด ถ้าเกิดเท้าเรามีขี้ไคลอ่ะ ที่เป็นแบบสะเก็ดเล็กๆอ่ะ ปลาตอด
ก็จะกัดไปหมด
ปลาตอดกินหมดเลย ข้าวปั้นข้าวปั้นชอบจับปลาไม่ใช่เหรอ
ใช่
เจอ เจอปลา เคยเจอปลาตอดเท้าไหม ในแม่น้ำอ่ะ เคยไหม ที่บ้านอ่ะ มีเหรอ แต่มีเยอะแบบนี้ไหม
มีแบบเยอะกว่านี้อีก
เหรอ ปลาตอดเท้าเยอะกว่านี้อีกเหรอ ในแม่น้ำอ่ะนะ โห และ
ในวันลอยกระทงอ่ะเอาขาหย่อน เอาขึ้นมาเป็นปลาแบบตัวใหญ่ๆ
จริงเหรอ โห งั้นเราพาบิงไบค์ไปมั่งสิ ที่ไหนวะ ที่ไหนถึงจะมีเยอะอ่ะ
ที่บ้านอยู่ไหน
อ๋อ สาม
สามสอง
สองหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ใครยิ้ม เอาขึ้นก่อนสิ เอาขึ้นก่อน นี่ทุกคน วันนี้พ่อแบงค์มี challenge ใครยิ้มเท่ากับแพ้ แต่ดูความยากซะก่อน ดูในบ่อ ทุกคน ในบ่อนี้มีปลาเป็นร้อยตัว ถ้าเราเอาเท้าลงไป เราจะยิ้มไหม พร้อมจะลงยัง เอานะ ห้ามยิ้มนะ หนึ่ง สอง สาม ลง เอาเลยครับ ปลาเริ่มมาดูดเท้าพวกเราแล้ว ทุกคนใครจะยิ้ม ข้าวปั้นไม่ไหวแล้ว ข้าวปั้นไหวไหม โอ้โห ตอนนี้เหมือนมีคน โอ้โห น้องไบร์ท น้องไบร์ททำสมาธิ ข้าวปั้นไหวอยู่ อุ้ยแต่น้องบิงนิ่งมาก
เคไหว
ไหวอยู่เหรอ
แล้ว
น้องบิงนิ่งมากอะ แล้วดูเท้าเราสิ อุ้ยข้าวปั้นหลบไปอยู่ตรงนั้นน่ะข้าวปั้นหลบอยู่ข้างหลัง
ถ้ามันหลบก็มันต้องจุ่มจุ่มลงไป
ใช่ ต้องจุ่มลงไป
แล้วก็อย่าขยับเยอะเดี๋ยวปลามันไม่ไปต่อ
ใช่ข้าวปั้นต้องอยู่เฉยๆ แต่ดูของบิงกับของไบร์ทคือ มองไม่เห็นเท้าเลย เห็นแต่ตัวปลา เยอะมาก แล้วเราอดทนไหวเหรอ ไม่มีใครยิ้มเลยอ่ะ อุ้ยไม่มีใครยิ้มเลย
เฮ้ยปลาปลาปลาครับ
ผ่าน ผ่านบททดสอบ อู้
อุ้ยขึ้นมาเต็มเลย
ไหนไบร์ทลองยกสิ
สบายมาก
อู้มันเกาะติดขาไบร์ทเลยอะทุกคน
ใช่ขอคนเดียวนะเราขอลองคนเดียวให้ให้บิงลองลองคนเดียวบ้าง
โอ้โห สปาปลาตอดเท้า คือบริการเสริมความงาม ที่ให้ลูกค้าหย่อนเท้าลงไปในอ่าง ที่มีปลาตัวเล็กๆเป็นร้อยตัว มาตอดทำความสะอาดผิวหนัง ผิวเท้าของเราอ่ะ จะมีผิวที่ตายแล้วอะนะ พอปลามาตอดเราจะรู้สึกจักกะจี้ รู้สึกผ่อนคลาย ช่วยให้ผิวเท้าเราอ่ะสะอาดอีกด้วย นุ่มเนียน ลดกลิ่นเท้า เพราะปลาเขาจะกัดกินเซลล์ผิวที่ตายแล้ว กินแบคทีเรียที่อยู่ที่เท้าเรา แต่ที่สำคัญเรามีข้อควรระวังด้วยนะครับ เราต้องเลือกร้านที่สะอาดปลอดภัย เป็นร้านที่แบบมีระบบการจัดการน้ำที่ดี จะได้ไม่มีเชื้อโรคนะครับ ทุกคนรู้ไหม ปลาที่ใช้เนี่ยชื่อว่าปลาการาลูฟาหรือปลาปลาน้ำผึ้งนั่นเอง เป็นปลาที่ไม่มีฟันแหลม แต่มีนิสัยชอบดูดอาหาร เขาจะดูดดูดตอดตอดนะครับ ความรู้สึกตอนแรกเลยนะ เราจะรู้สึกแปลกๆ จักจี้ รู้สึกไม่ชิน รู้สึกแบบยิ้มอ่ะ ทุกคนเอาขาลงไปทุกคนต้องหัวเราะกันหมด ต้องยิ้มต้องจักจี้กันหมด แต่ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งนะ เราจะรู้สึกสบาย ผ่อนคลายเท้าสุดๆไปเลยครับ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ ด้วยนะ บ๊ายบาย